สวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บโฟกัสเองค่ะทุกคนแล้วก็พี่ฟิล์มนะคะ ทุกคนค่ะ
ยับทีมเอง
วันนี้นะคะ ทุกคนเรานะคะจะมาเล่น Roblox ซึ่งด่านนี้นะคะทุกคนก็ได้แบบว่าเขาเนี่ยจะให้เรานะคะ ทุกคนปกป้องเตียงตัวเองไม่ให้คนอื่นมาตีเตียงเรานั่นเองนะคะ ทุกคน
ครับ
โฟกัสเชื่อนะคะ ทุกคนว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องเคยเล่นแบบนี้นะคะพี่ฟิล์ม
อือหือ
ไปพี่ฟิล์มคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมเนี่ยเดี๋ยวโฟกัสจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆกันก่อนดีกว่าว่ารอบๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ทุกคน
ได้เลยครับผม
นะนี่นะคะทุกคนพี่ฟิล์มตรงนี้สิคะอันนี้จะเป็นแบบว่ายังไงอะเป็นผึ้งนะคะ
แบบว่า
ทุกคนโอ้โหใช่เป็นสวนอะไรแบบนี้นะคะ
สวนอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคน ว้าวก็คือสวยมากๆเลยนะคะทุกคนสามารถลงไปดูข้างล่างด้วยนะคะพี่ฟิล์ม
อือหือ
เดี๋ยวเราไปลงไปดูข้างล่างกันค่ะ โอ้ใหญ่มากๆเลยเนาะพี่ฟิล์มเนาะและซึ่งตัวเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนเข้ามาในเกมเพราะว่าตัวเราแบบใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะพี่ฟิล์มมาพี่ฟิล์มคะพี่ฟิล์มพร้อมหรือยังคะ
อืม พร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวโฟกัสจะสร้างปาร์ตี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เชิญพี่ฟิล์มมาเลยค่ะ เข้าค่ะพี่ฟิล์มเข้า
โอเค
โอเคสวย
ก็คือที่การให้พามาดูตรงนี้เพราะอะไรครับ
อันนี้มันแบบว่าโฟกัสเห็นมันสวยดีก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูก่อนไง
อ๋อแล้วมันมีหมวดอะไรบ้างข้างบนนะอือหือ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะทุกคนไป
โอ้โหปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
โอ้ยโฟกัสเกือบตก
โอเค
นี่นะคะทุกคนก็จะมีหลายๆหลากหลายโหมดให้เราเล่นนะคะทุกคนก็จะมีเป็นนี่แบบนี้นะคะ
สองวีสองสองก็คือ
ใช
ทีมส่องคนอันนี้ทีม30คนนะ30 v 30
ได
lucky block คืออะไร
้ lucky block เหรอ
ก็คือแบบมันสุ่มนี่ไงบล็อกเนี่ยเราต้องสุ่มเอาใช่ไหม
ใช่ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนโหก็จะมีแบบหลายๆโหมดให้เล่นเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็นี่เดี๋ยววันนี้โฟกัสจะพาพี่ฟิล์มมาเล่นด่านนี้ค่ะ
อ๋อจะไปสาม map ที่เดิม
Lucky Block นั่นเองเพราะว่าด่านนี้โฟกัสเล่นบ่อยมากเลยค่ะพี่ฟิล์มก็คือว่ามันจะมี
โอเค
Lucky Block เนี่ยสีม่วงกับสีเหลืองลงมาค่ะพี่ฟิล์มแล้วเราก็สามารถตีได้ถ้ามันสีม่วงนี่คือของดีเลยค่ะพี่ฟิล์มมา
โอเค อ๋อของแรเลยนะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
พาไปเลยจ้า
มาแล้ว มาทุกคนคือเราต้องปกป้องเตียงตัวเองนั่นเองนะคะ
อือหือ
นี่มาแล้วโอ้โหคนเยอะมากเลยพี่ฟิล์ม
เอาสีอะไรโฟกัส
เราสีแดงเว้ยมีคนอยู่ทีมเดียวกับเราด้วยอ่ะโอ้แสดงว่าน่าจะมีหลายคนเพราะว่ามันเยอะจัดเลยพี่ฟิล์มดูสิ
อ๋อมันน่าจะเป็นตอนนี้อ่ะ อ๋อโอเค
ใช่ ทีมเรามี4คนค่ะพี่ฟิล์ม
แบ่งเป็นสี่สีนะมันใช่ไหมมันก็จะมีส
ใช่ สีฟ้าเราอยู่สี
สีน้ำเงินเอาเริ่มแล้ว
ใช่ เอ้ย มาแล้วเราก็ต้องไปเก็บอันนี้ก่อนค่ะพี่ฟิล์มเราจะไปเก็บก้อนสีขาวๆนี้เพื่อจะมาแบบซื้อเกาะค่ะพี่ฟิล์มอันนี้สามารถเก็บได้เลยค่ะพี่ฟิล์ม
มันคือก้อนเหล็กใช่ไหม
ใช่นี่นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นร้านขายของค่ะพี่ฟิล์มดูสิคะ
อือหือ
นี่โอ้ก็จะมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวเขาต้องขอบอกกันนะตอนนี้มีอยู่สี่ทีมนะครับก็คือสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองนะ
ใช
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรนะร้านค้าเหรอ
่ ร้านค้าค่ะกด F ค่ะนี่
ร้านค้าก็จะมีอาวุธแล้วก็บล็อกอันนี้มาทำเป็นแบบว่าปกป้องเตียง
ใช่ ใช่ค่ะทุกคนนี่
ทีนี้ตอนนี้เพื่อนเรากำลังจะทำการวางบล็อกนะครับกั้นเตียงไว้เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่กั้นเตียงเขาจะไปตรงอื่นค่ะพี่เวมงั้น
อ๋อเขาน่าไปที่อื่น
ใช่เขาจะไปเก็บแบบของมาแบบปกป้องจริงๆก่อนค่ะคือมันจะมีกับดักด้วยนะคะพี่เฟรม
อืม
เฮ้ยมี lucky block ด้วยโฟกัสจะไปเก็บ lucky block พี่เฟรม
โอเค
พี่ฟิล์มคะถ้าเกิดว่าพี่ฟิล์มกระโดดเนี่ยคือของจะหายหมดเลยนะคะแต่ว่าเกาะที่เราซื้อมาแพงๆจะไม่หายค่ะพี่ฟิล์ม
ครับ อืม
เฮ้ยโฟกัสรู้สึกเอ้า
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ตก
เอา
แปวแววแววแวว
บอลนี้ได้ไหมผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
พูดยังไม่ทันคาดคำ
วิ่งได้วิ่งได้
พี่ฟิล์มคะถ้าแบบพี่จะอันนั้นทุบ lucky block พี่ฟิล์มเอานั้นนะคะขวานตรงนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะอันนี้อันที่สอง อย่างนั้นแหละ
นี่ emerald อัญมณี
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวโฟกัสจะขอไปซื้ออันนี้ก่อนนะคะโอเค
เอ๊ะ นั่นสีอะไรอ่ะ
ฮะ
คนนี้สีอะไรอ่ะ
เพื่อฮะไม่ใช่เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
อะไร
พิมใจเย็นนะคะตอนนี้พี่พิมจะตีเพื่อนเราแล้วนะคะ
งง โอ้ตอนนี้เพื่อนเราก็คือยึดตรงนี้ไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยว ใช่ก็คือเป็นอาณาจักรของเราแล้วตอนนี้ <laughs> พี่ฟิล์มโฟกัสบล็อกไม่ถึงอ่ะโหเสียดายมาก lucky block อยู่ตรงนู้นแน่
เล่นไม่เป็นอ่ะอุ้ยทีมน้ำเงินเหรอ
พี่ระวังนะคะ
เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวอะ
โฟกัสก็ตกตรงนั้นแหละเมื่อกี้
โอเคเขาเฟี้ยวกว่าเรานะครับผมแย่แล้ว
พี่ฟิล์มโฟกัสไม่ถึงอีกแล้ววะ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือเองพี่ฟิล์มอุ้ยแล้วใครอุ้ยพี่ฟิล์มใครเอาควันมาตรงเอ้ย
มันอัพกองไงล่ะโฟกัส
อุ้ย อะไรอะทุกคน
อ๋อนี่เหรอ
ก็ได้อะไรไม่รู้ครับพี่ฟิล์ม
นี่ไงอัพมาแล้ว
โฟกัสโดนเพื่อนแย่ง lucky block เพื่อนใจเย็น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 
แล้วก็มียืนแช่ตรงนี้ก่อนนะครับคือว่าอันเนี้ยมันเราก็ต้องแบบค่อยๆฟาร์มกันไปนะฟาร์มแบบเอาของไปสู้กับฝั่งตรงข้ามนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครรีบแล้วทุกคนไป lucky block เลยค่ะไปทุบ lucky block เลยค่ะ
ก็คือตอนนี้เรายังตายได้อยู่ใช่ไหมแต่พอเตียงเราแตกเนี่ยแล้วเราแบบตกจากที่สูงหรือเราแบบ
ใช่
HP หมดเลือดหมดนะเราก็จะตายเลย
แล้วก็จะของก็ไม่กลับมาค่ะถ้าเกิดสมมติว่า
แล้วเราก็จะไม่เกิดด้วย
ใช่อ่ะใช่ใช่เกิดเตียงแตกนะคะทุกคนถ้าเกิดใครตายคนนึงก็จะไม่เกิดเลยค่ะก็คือต้องนั่นแหละค่ะทุกคน
อ๋อ
พี่ฟิล์มคะ
ผมเนี่ยเซียนพลธนู
พี่ฟิล์มโฟกัสว่าเดี๋ยวโฟกัสไปเก็บ lucky block ก่อนดีกว่าฮะ ก็คือตอนนี้คือทางเดินสายรุ้งเยอะมากเลยค่ะพี่ฟิล์ม
ครับ
อาณาจักรสายรุ้งหรือเปล่าเนี่ยพี่ฟิล์ม เก็บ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 เป็นไงไหมคะพี่ฟิล์ม
โอ้ย
ระวังนะ
อย่าทำฉันอย่าทำฉันอย่าทำฉัน อ้าวโห โดนเขี่ยตกอย่างง่ายอ่ะ มีเพชรด้วยเมื่อกี้ งบเกินไปเมื่อกี้
พี่ฟิล์มเขาจะมาแล้วค่ะพี่ฟิล์ม
ใครจะมา
เขามาฐานเราแล้วค่ะ เตรียมมีดไว้เลยค่ะ มาสิมาสิอุ้ยอุ้ยมาทำอะไรมาทำอะไรมาทำอะไรฐานฉันมาทำอะไรฐานฉัน โอ้ยพี่ฟิล์ม เอ้า ฮะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ตกไปยัง
ตกไปแล้วเฮ้ยพี่ฟิล์มได้ตั้งคิวนึงแน่
ยุบ ใช่เหรอ
ใช
โอ้ใช่โคตรเฟี้ยวเลย
่ เฮ้ยพี่ฟิล์มคะมีคนเล็งเราอยู่ค่ะพี่ฟิล์มต้องระวังนะคะ
ขอดีๆขอดีๆคราวนี้เราขอดีๆละขอซื้อมาก่อนเลยลูกธนูเนี่ย อีกลูกเลย แค่นี้พอพอแล้วพอแล้วพอใจละ ดื่มน้ำร้อนกัน
เฮ้ย
lucky block เยอะมากเลย
lucky block
สีม่วงเหรอ
มองมามาเร็ว
แสดงว่าแรงมากแน่ๆ
ใช่
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ย พี่ฟิล์ม
ว่า
เฮ้ยดาบนี้แรงมาก
เหรอ โอ้ยติดพิษเหรอ What
ฮะพี่ฟิล์มโฟกัส warp โฟกัส warp มาหาคนอื่น พี่ฟิล์ม
อือหือ
พี่ฟิล์มโฟกัส warp มาฐานคนอื่นอะ
ทำไมอะ
พี่ฟิล์มไม่ตกใจเหรอ
ทำไม
มันอันตรายมากเลยนะพี่ฟิล์ม
อือหือ
เฮ้ยพี่ฟิล์มใครอะ พี่ฟิล์ม
อะไรอะ
คน
คนไหนอะ
น่ารัก พี่ฟิล์มระวังคนนะ เฮ้ยดีนะ warp มาบ้านตัวเอง เฮ้ยใครอะ เพื่อนเอาซะเราตกใจหมดเลย
ใครอะ
ไหวป้าโอ้พี่พิม
อุ้ย
ดูดาบโฟกัสสิ
ท้อมันเกิดอะไรขึ้นนะ
พี่พิมระวังเขามาถ่ายเราแล้ว
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หายพี่พิม
หน้าบ้านเรา
เฮ้ยไม่ พี่พิม
อย่าตายก็พอแค่นั้นแหละ ถึงต้องตายนะหลุมดำแบ็คโฮอะไรก็ไม่รู้
เออ อะไรนะเนี่ย
จะมีด่าให้พิมพ์ยืมไหม
ฮะ
มีด่าให้พิมพ์ยืมบ้างไหม
ดาบ ต้องอันนั้นเองพี่พิม
อะไร
ใช่ มาให้ของพี่พิมมานี่พี่พิม lucky block ตรงเนี้ย พี่พิม lucky block สีม่วงโอ้มันไม่หล่นที่บ้านเราเลยอ่ะ
ตรงไหน สีม่วงอ้าวว่าหล่นตรงบ้านเรา
เฮ้ยใครมา
พอแล้วกัน
เอาเลยเอาเลย
อะไรอะ ปวดหัวเอ้า อย่างอ่ะ การตู้ใครอ่ะ โอ้โหด่าเพชรเขาด่าเพชร
พี่ฟิล์มโฟกัสตายอ่ะหมดกันพอเถอะ นกโฟกัสกระจิบลิบหายไปแล้วอุ้ยอุ้ยใครอ่ะเอาเพื่อน
สีเหลืองมันมาป่วนนะ
<laughs> พี่ฟิล์ม มันก็ช่วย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 
เฮ้ย ด่าเขาโกงด่าเขาโกง เล่นเป็นจัดอะ โดนล่อซื้อ
โอ้โฟกัสตายอีกแล้วอ่ะ ท่านผู้ชมพี่ฟิล์มเขามาซื้อของบ้านเราอ่ะ เริ่มปวดหัวแล้วนะทุกคนค่ะเอาใหม่พี่เอมาเดี๋ยวโฟกัสเอาจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะ หาพี่เอโฟกัสมาแล้ว อันนี้คือร่างสองของพี่ฟิล์มเหรอเนี่ย
เออ โอ้
พี่ฟิล์มครับมาตีด้วยกันไหม
ตีอะไร
เนี่ยมาเนี่ย มาที่เนี่ย
อะไร
ที่โฟกัสต่อบอกไปเลยนะพี่ฟิล์มอย่าล่วงนะ ผมพี่ฟิล์มดูสิ
อือฮึ
เต็มไปเบิดเลย เนี่ยจะเป็นอาณาจักรของเราละ เอาขนนกของโฟกัสกลับมาอีก
ไม่อะไรอะเนี่ย
ฮะ ค่อยๆมานะโอเค เอ้ยเป็นไปใช่ไม่ใช่อีกทางนึงอีกทางไม่ใช่ไม่ใช่เออตีอันนั้นก่อนก็ได้
ไม่รู้
โฟกัสล่างสองมาอีกแล้ว พี่คะขึ้นทางนี้ค่ะอีกข้างนึงนะ นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละอันนี้คือทีมสีเหลืองเหลืออยู่2คนค่ะพี่เบม
โอ้ยตีว่าเราแล้วมั้งขวามา
ใช่ไหม ไหนอะ
นี่เนี่ย ตีดิ
มันก็ช่วย
ตุยแล้วจ้า เกาะเขา
โอ้
เกาะเขายังไม่หนีนะ
พี่ฟิล์มเราได้ที่2นะคะทุกคน
ทีมสีเหลืองชนะ โอ้ยังไม่ทำอะไรเลย
โหพี่ฟิล์มคะกลับล็อบบี้เลยค่ะ โหเกมนี้
อะไรครับเนี่ย
ก็ เป็นไงบ้างคะทุกคนกับเกมนี้พี่ฟิล์มคะเป็นไงบ้างคะพี่ฟิล์มขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็นเอ้ยแต่ผมก็ว่าก็เล่นสนุกอยู่นะคะพี่ฟิล์ม
ไม่รู้จะทำอะไร ก็สนุกนะแต่ยังไม่รู้ถ้าเล่นยังไง
ใช่ไหม น่าใช่ค่ะเดี๋ยวคุณฟิล์มต้องเล่นบ่อยๆถึงมันจะสนุกค่ะพี่ฟิล์ม โอ้ก็สำหรับใครนะคะทุกคนที่อยากมาเล่นด่าน Bed Wars นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย